ลูกสาวคุยกับนักล่าหัวงู คุณพ่อใจเด็ดจัดการเอง คุณพ่อรายหนึ่งตัดสินใจจัดการนักล่าหัวงูด้วยตัวเอง เมื่อเขาพบว่าลูกสาววัย 15 ปี ได้แลกเปลี่ยนข้อความทางเพศกับชายวัย 33 ปี คุณพ่อนิรนามใช้แอป Family Time ตรวจพบว่าลูกสาวของเขาได้แลกเปลี่ยนรูปถ่ายและข้อความทางเพศกับนักล่ารายหนึ่ง แอปดังกล่าวจะช่วยให้ผู้ปกครองสามารถติดตามโทรศัพท์และข้อความของบุตรหลาน ทั้งยังมีสิทธิ์ในการปิดกั้นแอปและเกมได้
He had planned everything with her, and he was ready, and we were too.
คุณพ่อราย
The takedown caught on home surveillance camera.
นี้ตัดสินใจลงมือ จับนักล่าหัวงูด้วยตัวเอง เขาแกล้งปลอมเป็นลูกและนัดพบนักล่ารายนี้ในเต็นท์ที่สนามหลังบ้านเพื่อช่วงเวลาเซ็กซี่ แต่เมื่อนักล่ารายนี้มาถึงที่หมาย สิ่งเดียวที่รอเขาอยู่ก็คือกับดัก กล้องวงจรปิดแสดงให้เห็นภาพชายหัวงูที่เข้าไปใกล้เต็นท์ก่อนที่คุณพ่อและญาติจะจับตัวเขาไว้ได้เพื่อรอเจ้าหน้าที่มาจัดการ ชายหัวงูถูกจับ ส่วนคุณพ่อก็คงจะต้องนั่งคุยกับลูกสาวรายนี้เพื่อสร้างความเข้าใจ